มาดู Zoom ค่ะ Zoom เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันในการที่เราจะประชุมกันออนไลน์ใช่ไหมเปิดตัวฟีเจอร์ใหม่แล้วค่ะ ฟีเจอร์ใหม่ของ Zoom นี้เรียกว่า Focus Mode ค่ะ Focus Mode นั้นออกแบบมาเพื่อไม่ให้นักเรียนเสียสมาธิระหว่างการเรียนออนไลน์ ให้นักเรียนนั้นใส่ใจต่อการเรียนมากยิ่งขึ้น ไม่วอกแวกไปเล่นอย่างอื่น ไม่วอกแวกไปสู่วิดีโอของเพื่อนๆนะคะ จนเสียสมาธิ เมื่อเปิดใช้งานฟีเจอร์นี้อย่างที่เราเห็นเนี่ยนะคะ คุณครูจะสามารถเลือกดูหน้านักเรียนได้หมดทุกคน คุณครูจะดูคนนี้ตั้งใจเปล่า คนนี้เสียสมาธิหรือเปล่านะคะ แต่ทางฝั่งนักเรียนแต่ละคนนั้นจะสามารถดูได้แค่หน้าของครู หรือหน้าของผู้ร่วมอภิปรายในห้องเท่านั้นค่ะ ด้วยวิธีนี้นะคะ ครูก็สามารถเปิดใช้ฟีเจอร์นี้ในระหว่างการสอน เพื่อจะลดสิ่งรบกวนสมาธิของนักเรียน นักเรียนจะได้ตั้งใจมากขึ้น นอกจากนี้นะคะ นักเรียนสามารถดูวิดีโอของตัวเองได้เหมือนเดิม และจะมองเห็นเพื่อนคนอื่นๆในชั้นเรียนได้ เฉพาะแค่ชื่อ อีโมจิ และได้ยินเสียงของเพื่อนที่เปิดไมค์พูดเท่านั้น ส่วนครูผู้สอนนั้นจะเห็นวิดีโอของนักเรียนในชั้นเรียนทุกคนค่ะ และครูก็สามารถดูวิดีโอ ดูการแชร์หน้าจอของนักเรียนที่ต้องการติดตามได้ แล้วก็สามารถเลือกแชร์หน้าจอของนักเรียนที่กำลังอภิปรายได้ด้วย คือเนี่ยฟีเจอร์ใหม่ Focus Mode นี้มันจะดีตรงที่ว่าครูเนี่ยจะสามารถเห็นนักเรียนได้ทุกๆคนด้วยนะ ใครเสียสมาธิใครกำลังเล่น ครูก็จะได้คุยได้ด้วยค่ะคุณอาร์ต น่าสนใจเนาะ
ครับก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะปกติแล้วเนี่ยคุณครูเวลาสอนเนี่ยเขาก็ต้องแบบคอยนั่งมองนะครับว่าเด็กๆที่มาเรียนกันเนี่ยpay attention สนใจครูอยู่หรือเปล่านะครับหรือว่าทำอย่างอื่นอยู่ซึ่งเขาพบว่าเด็กๆเนี่ยบางทีเนี่ยเขาก็มองไปหารูปเพื่อน เพื่อนในห้องเรียนนะครับแล้วก็คุยกันเองนะเพราะมีระบบแชทมีอะไรเขาก็คุยกันเองเล่นกันเองอยู่อะไรเงี้ยนะครับนั้นฟีเจอร์ Focus Mode เนี่ยที่ออกมาเนี่ยจะรองรับการใช้งานบนเวอร์ชัน Desktop นะครับรุ่น 5.7.3 ขึ้นไปนะครับซึ่งใช้ได้ทั้ง Windows แล้วก็ Mac OS นะครับ ซึ่งเวลาทำออกมาแล้วเนี่ยเขาเชื่อว่าครูเนี่ยสามารถที่จะเลือกนะครับอย่างเช่นสมมติว่าเขาจะเลือกเด็กคนที่ตั้งใจเรียนตอบคำถามหรือ present เนี่ยก็เลือกมาอยู่บนหน้าจอใช่ไหมครับเด็กคนอื่นๆเนี่ยก็จะเห็นแค่หน้าครูเท่านั้นแล้วก็หน้าจอเพื่อนเฉพาะคนที่สมมติต้อง present หน้าห้องอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ตาเขาก็คุณครูก็สามารถเลือกมาแล้วก็ให้เด็กโฟกัสได้แล้ววันนี้เองเนี่ยผมสังเกตเห็นนะครับว่าเวลามันขึ้นเป็นหน้าจอเด็กหลายๆคนเนี่ยเด็กเขาก็จะมองไปที่เพื่อนมากกว่านะครับมองว่าเพื่อนทำอะไรอยู่นะครับโดยเฉพาะเด็กเล็กเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
เขาก็จะสนใจว่าเฮ้ยเพื่อนกำลังเล่นอะไรกันอยู่ครูหลายๆคนก็จะบอกว่าให้ปิดกล้องนะครับห้ามเปิดกล้องเวลาคุณครูสอนอะไรเงี้ยแล้วครูเขาก็จะเพื่อจะให้มองมาที่ครูเพียงอย่างเดียวผมว่าฟีเจอร์นี้มันก็จะแฟร์ตรงที่ว่าทุกคนก็อยากจะเปิดกล้องเห็นหน้ากันใช่ไหมครับแต่ว่าครูก็จะสามารถเลือกได้
อืม
ว่าจะให้โฟกัสมาที่ใครนะครับยิ่งไปกว่านั้นนะครับ
อืม
Zoom บอกว่านอกจากการใช้ออนไลน์ Learning แล้วนะครับฟีเจอร์นี้เนี่ยน่าจะมีประโยชน์กับการประชุมออนไลน์ในการ Zoom ด้วยนะครับการสังสรรค์ในครอบครัวและสถานการณ์อื่นๆเนี่ยก็ต้องถูกควบคุมเพื่อไม่ให้มีสิ่งเข้ามารบกวนให้น้อยที่สุดนะครับเขาก็เชื่อว่าทำฟีเจอร์นี้ออกมาเนี่ยคนก็จะมาใช้ Zoom เพิ่มขึ้นนะครับในการประชุมต่างๆด้วยครับ